การเคหะแห่งชาติ และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส ได้ร่วมกันดำเนินการพัฒนาพื้นที่สุขภาวะในชุมชนของการเคหะแห่งชาติ เพื่อให้เป็นพื้นที่ส่งเสริมพฤติกรรมทางสุขภาพที่ดี ทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ ปัญญา และสังคม สมาชิกชุมชนมีพฤติกรรมออกกำลังกายเป็นวิถีชีวิต เน้นให้ชุมชนมีความสามารถดูแลตนเองในเรื่องสุขภาพ มีการจัดการอย่างมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนและยั่งยืนเพื่อให้เป็นพื้นที่สุขภาวะ Healthy Space ในการดำเนินงาน เพื่อให้ในทุกพื้นที่เป็นพื้นที่สุขภาวะนั้น ทางการเคหะแห่งชาติและสสส ได้ขับเคลื่อนให้มีกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ครอบคลุม สี่ โครงการหลักๆ ได้แก่ โครงการเสริมสร้างกิจกรรมทางกาย ส่งเสริมให้ทุกคนในชุมชนได้มีพื้นที่ออกกำลังกาย และสนับสนุนอุปกรณ์ต่างๆ ที่เอื้อต่อการดำเนินกิจกรรม โครงการโภชนาการ เป็นการส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวกับการบริโภคที่ถูกสุขลักษณะและปลอดภัย โครงการบริการสุขภาพทางการเคหะแห่งชาติได้ส่งเสริมและให้ความรู้ ให้คำปรึกษาทางด้านสุขภาพ โดยการจัดกิจกรรมส่งเสริมที่เกี่ยวกับสุขภาพอย่างต่อเนื่อง โครงการสุขภาพจิต เราได้จัดกิจกรรมนันทนาการต่างๆ เพื่อส่งเสริมความสามารถของบุคคลที่จะปรับตัวให้อยู่กับสังคมและสิ่งแวดล้อม ในปัจจุบันได้อย่างมีความสุข
สสสร่วมกับการเคหะเนี่ยเริ่มมาจากหลักคิดก่อนเนี่ยนะฮะหลักคิดก็คือว่าการเคหะแห่งชาติเป็นองค์กรที่พัฒนาพื้นที่เพื่อให้เป็นที่อยู่อาศัยของประชาชน ซึ่งเป็นเป็นโครงการที่มาจากภาครัฐ สสสก็เห็นว่าการทำงานหรือบทบาทของการเคหะแห่งชาติเนี่ยน่าที่จะเป็นสร้างบทเรียนต่างๆสร้างบทตัวอย่างที่ดีกับชุมชนข้างนอกทั่วไปได้นั่นคือที่มาที่เราเริ่มต้นทำงานกันบทบาทของสสคือสนับสนุนงบประมาณบางส่วนเพื่อไปทำให้เกิดความรู้ขึ้นในพื้นที่ความรู้จะไปจากจากจากท้องถิ่นเองจริงๆแล้วความรู้เกิดขึ้นจากชุมชนเองเกิดขึ้นจากไหนเกิดขึ้นจากการที่เขาเข้ามาทำงานร่วมกันเพราะฉะนั้นกระบวนการที่เราสนับสนุนงบประมาณไปเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่ทำให้เกิดการทำงานร่วมกันในชุมชนแล้วเขาจะเกิดการเรียนรู้จากจากการถอดบทเรียนของเขาเองอันนั้นคือความรู้ที่เกิดขึ้น
การเคหะแห่งชาติและสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส จะยังคงให้การสนับสนุนส่งเสริมในการขับเคลื่อนโครงการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ชุมชนของการเคหะแห่งชาติเป็นชุมชนสุขภาวะอย่างสมบูรณ์